ในปีพุทธศักราช 2529 เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงสาวจันกั้งโกบ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้ที่ไม่เคยฟังดนตรีหมอรำมาก่อน ยังร้องตามได้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนของวงการหมอลำด้วยการทลายกำแพงเส้นแบ่งแนวดนตรี เขาสามารถพาเพลงหมอลำซึ่งเป็นเพลงท้องถิ่นอีสาน มาสู่เพลงกระแสหลักที่คนภาคกลาง ซึ่งไม่เข้าใจวัฒนธรรมการร้องหมอลำของอีสาน ก็สามารถสนุกไปกับดนตรีหมอลำได้ เขาผู้นั้นคือ ราชาหมอลำ ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร พรศักดิ์ส่องแสง
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์ส่องแสง
พรศักดิ์ส่องแสงมีชื่อจริงว่า บุญเสาประจันตเสน เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2503 บ้านหนองขาม ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านเฮด จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรคนที่ 2 ในจำนวน 6 คนของนายเฮาและนางแว่นประจันตเสน เขาได้เริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุ 17 ปี เดิมทีพรศักดิ์ส่องแสงเป็นเพียงนักมวยบ้านนอก ด้วยใจที่นึกสนุกอยากดูหางเครื่อง อยากเที่ยวไปเรื่อยๆ เขาจึงได้ขอไปสมัครเข้าวงของครูคำหอม สำหรับงานแรกในวงการดนตรีคือเด็กล้อมผ้า ทำหน้าที่ขนของกั้นสังกะสี หรือล้อมผ้ากั้นในงานแสดงดนตรีตามลานกลางแจ้งต่างๆ การตั้งวงก็จะเป็นกำแพงสังกะสีและผ้ากั้นระหว่างคนดูกับเวทีแสดง ซึ่งคนดูก็จะต้องจ่ายค่าชมก่อนถึงจะเข้าไปดูได้ และในวันหนึ่งของการเดินสายวงดนตรีของครูคำหอม นักร้องหลักของวงลาออกกระทันหันก่อนการแสดง ครูคำหอมคิดหนักว่าจะเอาใครร้องดี พอดีเหลือบไปเห็นพรศักดิ์กำลังทำงานอยู่หลังเวที จึงได้เรียกมาให้ร้องเพลงให้ฟัง ปรากฏว่าเสียงของพรศักดิ์ส่องแสงพอไปได้ ครูคำหอมจึงได้ให้พรศักดิ์ส่องแสงขึ้นร้องเพลงเป็นครั้งแรกในวันนั้น หลังจากที่ได้ขึ้นไปร้องบนเวทีจริง ครูคำหอมได้เห็นได้ยิน ก็อุทานขึ้นมาว่า กูเจอเพชรเม็ดใหม่แล้ว แล้วชื่อของพรศักดิ์ส่องแสงก็ได้ถูกตั้งขึ้นโดยครูคำหอม และได้ออกอัลบั้มแรกในปี 2523 ชื่อชุดว่าเสือสำนึกบาป หลังจากนั้นครูคำหอมอยากจะผลักดันพรศักดิ์ส่องแสงต่อ จึงได้นำพรศักดิ์ส่องแสงไปเสนอตามค่ายเพลงต่างๆ แต่ก็ไม่มีค่ายไหนที่รับเลย จนเมื่อได้มาเจอกับคุณปรีชาอัศวะเลิกนันท์เจ้าของบริษัทเสียงสยามแผ่นเสียงเทปจำกัด ได้เห็นแวว จึงได้รับพรศักดิ์ส่องแสงเข้าเป็นศิลปินในค่าย หลังจากนั้นเขาได้ออกอัลบั้มแรกกับบริษัทเสียงสยามแผ่นเสียงเทปจำกัด ในปี 2525 นั่นคือ หนุ่มนานครพนม ซึ่งก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในตอนนั้นตั้งแต่อัลบั้มแรกๆ หลังจากอัลบั้มที่ 4 แม่ของใครครูคำหอมผู้เป็นคนเขียนลำเต้ยได้ จึงได้ปรึกษากับคุณปรีชา เจ้าของบริษัทเสียงสยามแผ่นเสียงเทปจำกัดว่าอยากให้เอาเพลงลำเต้ยเข้ามาในชุดที่ 5 จึงได้มอบหมายให้ครูสุมทุมไผ่ริมบึงเป็นผู้แต่ง โดยให้เอารำวงมาผสมเพื่อที่จะได้เข้าถึงคนฟังได้ง่ายๆ ครูสุมทุมไผ่ริมบึงในตอนแรกจะไม่ยอมเขียนให้ เพราะว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรมของภาคอีสาน แต่ทางคุณปรีชาและครูคำหอมได้ขอร้องให้ครูเขียนให้เถอะ จะออกมาเป็นยังไง ค่อยว่ากัน ครูสุมทุมจึงได้แต่งเพลงเต้ยสาวจันกั้งโกบออกมา ทางครูคำหอมและคุณปรีชาได้ฟังก็ชอบ และได้เข้าห้องอัดเสียงที่ห้องอัดเสียงไพบูลย์จนเกิดอัลบั้มที่พลิกประวัติศาสตร์ทำให้เขากลายเป็นราชาหมอลำ ในอัลบั้มที่ 5 คือ เต้ยสาวจันกั้งโกบ เรียกว่าเป็นอัลบั้มที่พลิกชีวิตของพรศักดิ์ส่องแสงทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์หมอลำ และเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดทำยอดขายดีต่อเนื่องยาวนานกว่า 5 ปี นอกจากยอดขายแล้ว คิวงานของพรศักดิ์ส่องแสงในช่วงนั้น เรียกว่าแน่นสุดๆ ทัวร์ตั้งแต่เหนือจะหลดใต้ ไม่ว่าไปที่ไหนต้องได้ยินเพลงนี้ แม้แต่ในผับหรือเธคสมัยก่อน ที่ไม่มีใครเปิดเพลงหมอลำ แต่เพลงเต้ยสาวจันกั้งโกบได้ทลายกำแพงนี้ลง ด้วยความโด่งดังของพรศักดิ์ส่องแสงทำให้มีการจัดคอนเสิร์ตระหว่างพรศักดิ์ส่องแสง และพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตที่สนามกีฬาเวโรโดม หัวหมาก เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2530 ชื่อคอนเสิร์ตว่าคอนเสิร์ต2คน2คม แต่หลังจากนั้นไม่นานเกิดเหตุการณ์พลิกผันที่ส่งผลต่อชีวิตของพรศักดิ์ส่องแสง ครูคำหอมผู้ปลุกปั้นและสร้างพรศักดิ์ส่องแสง เกิดเสียชีวิตทำให้วงของพรศักดิ์ส่องแสงขาดหัวหน้าวง และสุดท้ายทำให้วงของเขาต้องยุบไป ส่งผลให้พรศักดิ์ส่องแสงต้องเดินสายเพียงคนเดียว และการเดินสายเล่นคอนเสิร์ตไปต่างประเทศของพรศักดิ์ส่องแสงก็ได้เริ่มต้นขึ้น ไม่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้น เขายังได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ซาอุดิอาระเบีย คูเวต เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส และอเมริกา ซึ่งน้อยคนมากๆในยุคนั้นที่จะได้ไปแสดงคอนเสิร์ตในต่างประเทศ นอกจากเพลงสาวจันกั้งโกบแล้ว พรศักดิ์ส่องแสงยังออกผลงานอย่างต่อเนื่องอาทิมีเมียเด็ก ผู้แพ้รัก รักเต็มร้อย ฮักน้องคือเก่า รักกันที่ใจ วอนผีตาแฮก เมียไม่มีไม่เจอ หนุ่มวัยทอง ขอโทษอย่าเรียกลุง มีแต่ข้อความ พบรักงานโคราชใจลอยคอยแฟน พรศักดิ์ส่องแสงออกผลงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2524 จนถึง 2563 โดยเป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำคนเดียวที่ไม่เคยย้ายค่าย ไม่ว่าจะโด่งดัง และถูกชักจูงขนาดไหน เขายังทำงานอยู่กับบริษัทเสียงสยามแผ่นเสียงเทป ตลอดชีวิตการเป็นศิลปิน โดยเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายค่าย แม้ว่าจะถูกชักจูงแค่ไหนก็ตาม นอกจากผลงานเพลง เขายังฝากผลงานในฐานะนักแสดงไว้ด้วยในเรื่อง วอนเพลงฝากรักในปี 2530 มนเพลงลูกทุ่ง FM เสือร้องไห้ ย่องบางเดอะมูฟวี่ หลวงพี่มา และล่าสุดอีหล่าเอ๋ย ในปี 2563 ด้วยความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ทำให้เขาได้รางวัลมากมาย ในปี 2534 เขาได้รับรางวัลพระราชทานลูกทุ่งกึ่งศตวรรษจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปี 2548 ได้รับรางวัลมาลัยทองนักร้องยอดนิยม นอกจากนั้นยังได้รับพระราชทานศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และรางวัลสิงหราชสาขาศิลปะการแสดงจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามในปี 2562 ในด้านชีวิตครอบครัว พรศักดิ์ส่องแสงได้สมรสกับภรรยา ชื่อนางจุราวรรณประจันตเสนและได้ย้ายไปอาศัยอยู่ด้วยกันที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู มีบุตร1คนและธิดา2คน พรศักดิ์ส่องแสงเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดิน ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นศิลปินดัง อยู่แบบไหนก็อยู่แบบเดิม กินง่ายอยู่ง่าย ชอบวิถีชีวิตแบบชาวไร่ชาวนา ในวันที่ไม่มีงานเขาก็จะเป็นชาวไร่ชาวสวน ดำนาข้าว ทอดแหจับปลา เป็นอีสานเต็มร้อย รักเพื่อนรักพี่น้อง และมีความกตัญญูไม่เคยเปลี่ยนแปลงเสมอมา และเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น พรศักดิ์ส่องแสงได้เกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน และได้จากไปอย่างสงบ ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของวงการลูกทุ่งหมอลำในประเทศไทยที่ราชาหมอลำได้จากเราไปตลอดกาล เหลือฝากไว้แต่ผลงานอันทรงคุณค่าของเขา และเราจะจดจำเขาตลอดไป ราชาหมอลำ ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร พรศักดิ์ส่องแสง